ทำอะไรครับ ให้พ่อตัดผมให้ใช่ไหมครับ หล่อจัง ดูดูดูนี่นี่หล่อมาก โอ้หล่อจังเด้ลูกชายเจวินนี่ น่ารักจัง ถ้าเจ็บก็บอกนะลูก เอาหรอ <laughs> ไม่เจ็บใช่ไหม ความหล่อเจวิน สู้ๆครับ ความหล่อ หล่อมาก
อืมไม่เอาไม่เอา
ว้าวว้าว คุณหล่อมากครับ ว้าว น่ารักมากเลย เนาะ เก่งมากเนาะ ไม่พูดไม่จาอะไรเลย เก่งครับ อุ้ยพ่อเก่งมากเลยตัดล้อหล่อเจวิน ผมหนูหล่อมากนะครับ เย้ว้าว พ่อก็ตัดผมไปแล้ว แล้วลูกก็ตัดอีกนะครับ หล่อครับ เอาตรงหน้าสั้นๆเลยครับ ผมเยอะมากลูกชายเจวินนะครับ ว้าว หล่อจัง อืม เย้ เก่งมากครับ อุ้ยหล่อมากเลยอ่ะ ตัดไม่ทันไหนเลยหล่อเลยอ่ะลูก เนาะ อุ้ยหล่อจังเด้
ว้าวได้ไว้ติดฟลอตลูก
ว้าว หล่อมากเลยเด็กอะไรนี่เนาะผมเยอะแล้วก็หล่อมากอ่ะ ว้าว ฝั่งนี้อีกนิดนึงครับ ว้าว หล่อมากเลยอ่ะคุณ เด็กชายอะไรหล่อหล่อเนาะ
เนี่ยเนี่ย
แย่แป๊บหนึ่งครับ หล่อครับ ว้าว สวยมากเจวิน นู่นหน้าตาหล่อหล่อ